ก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวลือเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องใหม่ของนางเอกดังจ้าวลู่ซือ ว่าจะประกบคู่กับพระเอกตัวพ่อของวงการบันเทิง อย่างเฉินเหวยถิง ถึงแม้ว่าข่าวลือเรื่องพระเอกนะคะ จะยังไม่เป็นทางการ แต่แฟนๆก็ตั้งตารอแล้วค่ะ และล่าสุดนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว และก็ยังมีอีกหนึ่งพระเอกนะคะ ที่ทางผู้จัดได้วางตัวเอาไว้ก็คือหลี่เซียนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นต่อไปว่าหลี่เซียนจะรับเล่นเรื่องนี้หรือไม่ค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่นี้นะคะ จะมีการเปิดกล้องในเดือนมิถุนายน ปี 2024 นี้ค่ะ